สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฟ้าหลัวเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับบรรยากาศยามเช้าๆหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เช้านี้เป็นเช้าวันที่ยี่สิบหกครับเช้าวันอังคารนะครับพี่น้อง อังคารที่ยี่สิบหกธันวาคมครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับมื้อนี้เนาะ อยู่ที่สระแก้วนะครับทีมงานรถตู้ก็เดินทางจาก บุรีรัมย์ ไปต่อที่สระแก้วครับบ่ได้ย้อนกลับมาบ้านนะครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่า เดินทางไปจังหวัดสระแก้วเสร็จ ค่ำคืนนี้ทำการแสดงเสร็จแล้วก็จะเดินทางมาที่ โคราชครับ และก็ต่อที่บุรีรัมย์ครับก่อนที่จะเดินทางกลับศรีสะเกษบ้านเฮานะครับพี่น้องในวันที่ยี่สิบเก้าครับ มื้อนี้แดดเริ่มโผล่แล้วครับพี่น้องหกโมงครึ่งนะครับ อิตาเวนเริ่มโผล่ครับแต่ว่า แนมขึ้นด้านบนนี่คือ ฟ้าหลัวครับฟ้าเมฆนะครับมีเมฆ เต็มทุกพื้นที่ครับ ก็บ่แน่ใจว่า สิได้พ้อแดดบ่นะพี่น้องแต่ว่าหลังจากแดดโผล่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆก็ เฮาก็เห็น แสงเพิ่นส่อง เข้าบันไดเลยครับพี่น้องส่องขึ้นบันไดเลยครับ ส่องเข้าบันไดบ้านเลยครับเข้าประตูบ้านเลยเนี่ย เป็นสีทอง เหลืองอลามนะครับพี่น้องสวยงามเหมือนกันกับบ้านมีประกายอะครับ นี่ครับ ความสวยงามของบ้านนะครับความสวยงามของธรรมชาติทงให้ทงหน้าบ้านเฮานะครับ นี่ อากาศมื้อนี้อุ่นขึ้นครับพี่น้อง ตอนตีห้าอยู่ที่สิบเจ็ดองศานะครับตอนนี้อุ่นขึ้นมาอีกอยู่ที่สิบแปดองศานะครับ เมื่อวานสิบหกองศาครับพี่น้องเย็นแต่มื้อนี้ก็ถือว่าอุ่นขึ้นนะครับ เมื่อวานก็จะแดดแดดจะโผล่นี่ จนว่าตอนเฮาไปตามหาตูลูพุ่นนะพี่น้อง เก้าโมงในเมื่อวานแดดโผล่ออกจาก เมฆนะครับ ตอนย่างไปนำหาตูลูนั่น ไปยืนลุ้นแดดนะครับให้แดดมันโผล่จากเมฆ <laughs> ว่าแต่แดดพ้นเมฆออกมาแล้ว ก็ย่างเขาไปเถียงไปหาตูลูก็เห็นตูลูพอดีนะครับเหมือนกันกับว่า ได้รับพลังอำนาจจาก แสงอาทิตย์นะครับ คือบ่าวโทนว่าไว้นั่นล่ะพี่น้องว่าคนเกิดปีขาน เปิดหน้าผากรับแสงนะครับเฮาสิได้มี พลังอำนาจจากดวงอาทิตย์นะครับส่งเสริมให้เฮามีโชคนะครับมีบุญบารมีนะครับพี่น้อง
อืมเอาไป Tập trung mai tốt rồi.
มายังแต่เช้าแท้ หือ เบิ่งเนี่ยเบิ่งเพิ่นใส่เสื้อครับ เบิ่งเพิ่นใส่เสื้อ ใส่เสื้อปิดดากเออใส่เสื้อปิดดาก รถมา พูดไอโดไปหาเมียแล้วคุณ เห็นปะ พูดไอโดอยู่กับเมียคุณ เมียหรือผัว <laughs> เอฟ ซี ว่าเมียหรือผัว โดวะ ผัวก็ได้เมียก็ได้ <laughs> ตอนนี้พ่อเอกกำลังหา ไอ้เมียให้โดอยู่นะครับ คือเฮาอยากได้ สายเลือด ไอ้ลาบราดอร์เลือดลอยนะพี่น้อง เฮาอยากได้เลือดลอยครับ ต้องหาจากฟาร์มที่น่าเชื่อถือนะครับ หาให้โดนะครับพี่น้องเป็น ตอนนี้พ่อเอกเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ระหว่าง ฟาร์มที่เป็นลาบราดอร์ ตัวสีขาวอะครับ กับตัวสีดำนะครับที่เป็นตัวเมีย อายุเล่าๆโดเนี่ยครับอายุประมาณหนึ่งปีนะครับเพราะว่าโดเพิ่นก็หนึ่งปีนะครับถ้าได้ตัวเมียมาอายุซ้ำกันกับโดหนึ่งปีน่าจะเข้ากันได้นะครับแล้วก็ ถ้าได้ลูกออกมาก็น่าจะเป็นลูกที่ แข็งแรงนะครับเอาเอาถือผู้สาวไล่ตีแล้วเอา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 บักน้อยๆวะไอ้โดเดี๋ยวเขาซอยเอง รอมาพี่รอมาพี่ เดี๋ยวเขาจัดการเองไอ้โด เพิ่นเพิ่นเพิ่นงอนกันครับเพิ่นงอนกันนะครับพี่น้อง หยอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดให้ผู้สาวเครียดแล้วผู้สาวไล่ตี <laughs> แล่นหลบมาหอดเฮือนมีงานหลบไปงอกันอีก <laughs> โอ้โอ้โอ้บักน้อยๆนี่โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอแค่ได้นั่งเบิ่งไอโดก็พอแล้ว นั่งเบิ่งไอโดหยอกสาวก็พอแล้วครับ ดุกดีกว่าเดี๋ยวผมเรียนรู้จากพี่โดเอง พี่โดทำยังไงเดี๋ยวผมเรียนรู้ มาทำไมทองคำ ทองคำเห็นดุกดิกครับโอ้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  โอ้สียางมาหาดุกดิกครับ พูดไปหาไอโดพูดมาหายังดุกดิก เห็นตัวหน่อยบ่ได้เนาะเอ๊ะกล้าแต่กับเด็กน้อย หืม พูด พูดไปไฟกับไอโดพูด เช้านี้ครับ เพลิดเพลินไปกับเหล่าสัตว์เลี้ยงครับ <laughs> ผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงนะพี่น้องเด้อมาติดต่อสอบถามได้กับพ่อเอกกับปู่กับย่าครับงัวแม่ลูกครับ แล้วก็มีงัวที่ให้ได้เลือกหลายแบบหลายโต้ครับมาซื้อนำเพิ่นนะครับให้เพิ่นได้ พักผ่อนนะครับเพิ่นเลี้ยงหลายนะครับพี่น้องตอนนี้ซื้อนำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ ไปดุกดิก ทองคำสั่งทางดังใส่แล้วมา เร็ว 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 นั่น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 ทองคำแลนน้ำเร็วเออมามา เอาเอาไอโดไอโดไอโด มาโอ้ยหมอนี่ ตัวบยานแต่เฮายานด้วย เฮาฮู้อยู่หรอกว่าตัวอยากไฟ อะ ก็สิไฟน้ำเขาไปเหมือนเลยบ่ นักเลงแท้ เอา พี่น้อง แดดออกมาเบิ่งหนึ่งเบิ่ง เมฆไหลบ้างแล้ว มีเมฆครับพี่น้องมันมีเมฆนะครับแล้ว ถ้าอากาศแบบนี้นี่ต่อให้เป็นสิบแปดองศาก็หนาวคือเก่าครับ เนี่ยเย็นเข้ามาอีกแล้วหลังจากที่ แดด ไอเขาไปลี้อยู่ในเมฆนะครับ แดดเขาไปลี้อยู่หลังเมฆบัดนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วบัดนี้เอ้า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  เอา โอ้ย บนแนมทางได้เรียนนั่น เหตุผลที่บ่ใส่เสื้อให้โดเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งแหละ เพิ่นบ่ฮู้จักวิธีการถอดเสื้อครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าสิใส่เสื้อให้เพิ่นหรือบ่ใส่ เพิ่นก็แล่นลงน้ำครับ แล้วพอเพิ่นแล่นลงน้ำเสื้อเปียกบัดนี้เพิ่นบ่ฮู้วิธีการถอดเสื้อ เพิ่นก็สิไปเกือกขี้ดิน เกือกทราย เกือกต้มเกือกโคลน มันก็สิเฮ็ดให้เสื้อ เปียกขี้ตมเปื้อน แล้วบัดนี้ก็สิเกิดอาการอับชื้น เฮ็ดให้ขนหล่นร่วง เกิดเป็นเชื้อรา เฮาก็เลยบ่ใส่เสื้อให้เพิ่นครับ เพราะว่าเพิ่นมักแล่นลงน้ำนะครับพี่น้องเพิ่นบ่หนาวครับ จักร้อนจักหนาวบ่ฮู้นำเพิ่นเลยนะพี่น้องก็เลยบ่ได้ใส่ครับ นี่คือเหตุผลที่ ไม่ใส่เสื้อให้โดนะครับ เนี่ย ส่วนตูหลูซื้อมาแล้วครับเมื่อวาน เดี๋ยวสิลองใส่ให้เพิ่นว่าเพิ่นสิมีอาการเป็นจั่งใดนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยใส่พวกนี้เลยตั้งแต่น้อยนะครับ แล้วก็เคยใส่ปลอกคอให้เพิ่นอยู่เทื่อนึง ใส่ปลอกคอให้เพิ่นแล้วเพิ่นเหมือนกันกับมันมีอะไรเกินมาในร่างกายนั่นนะ <laughs> อาการของเพิ่นนะครับ ก็เลยต้องถอดออก เพิ่นบ่เคยใส่นะ เนี่ย บรรยากาศเช้านี้หนาวแน่นอนครับ แดดหายไปอีกแล้ว <laughs> ไปยื่นรับพลังจากดวงอาทิตย์มามาบ่พอสองนาทีครับ แดดหาย อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณผมพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ ฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ